คือแบบมันโดนหนักเลยนะครับผมตอนนี้คือแบบรั้วอะไรพังหมดเลยนะทุกคนฝั่งนี้คือแบบติดเลยครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนมาโอเคนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมคือมีเรื่องที่แบบเกี่ยวกับรถที่แบบผมใช้แบบเคยใช้ขี่เป็นรถกระบะนะครับผมมันแบบได้เกิดอุบัติเหตุนะครับผมก็ตรงที่บ้านเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูนะครับผมคือแบบมันโดนหนักเลยนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนถนนลื่นแล้วก็อันตรายด้วยนะครับผมตอนนี้คือแบบรั้วอะไรพังหมดเลยนะทุกคนนี่นะครับผมคือเราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะผมแต่แบบมันผิดพลาดไปแล้วนะครับทุกคนโอ้คือแบบรถก็แบบโดนถลอกหมดเลยนะทุกคนอันนี้รถที่แบบผมใช้แบบเอาไว้ถ่ายคลิปอะไรต่างๆนะผมคุณนั่นเลยลองเปิดเข้าไปดูหน่อยครับข้างในเสียหายอะไรบ้างไหมครับ
ข้างในไม่เสียหายมั้งครับ
แนบลองเข้าไปดูนะครับนี่อันนี้ก็คือบ้านของเพื่อนบ้านนะครับทุกคนโอเคข้างในไม่เป็นอะไรนะครับทุกคนคืออันนี้แบบที่หน้าบ้านเลยนะทุกคนอันนี้รถของเราเองด้วย เดี๋ยวเราแบบจะต้องแบบดึงเอาออกมานะครับผมในคุณนั่นเลยเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูข้างในโอเคทุกคนเดี๋ยวผมแบบลองเปิดเข้ามาดูนะครับผม โอ้ทุกคนคือแบบข้างในไม่เป็นอะไรมากนะครับทุกคน มาเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมข้างล่างอะไรพวกนี้ก็แตกไปหมดนะทุกคนอืเดี๋ยวเราแบบจะเอารถมารากนะผมรถของพี่พี่ชายผมนะทุกคน
วันนี้ตะคายเลือกไว้ตะคายจะเห็นรอไว้นึกว่า
ข้าละ
ตะคาย
นี่กายเลยโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมมีรถที่แบบจะมาช่วยเรารากแล้วนะผมเป็นรถอบตนะครับผมที่แบบจะมาช่วยเรานะผม
ได้ละ
นี่เป็นรถอบตของหมู่บ้านเรานะทุกคนโอเคทุกคนคืออันนี้คือผมจะบอกให้นะผมที่มันเกิดนะซึ่งแบบปกติเราจะจอดรถไว้ด้านบนนะครับทุกคนนี่นะทุกคนคือแบบบ้านเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับผมปกติคือรถของพ่อผมนะครับผมคือเขาก็จะจอดไว้ตรงนี้นะโอเคทุกคนคือจะมีรถพ่อผมแล้วก็รถพี่ชายนะผมที่จอดไว้ซึ่งรถพ่อผมนะผมเนี่ยคือจะจอดไว้ตรงนี้นะผมแล้วก็เมื่อกี้คือแบบเขาได้แบบสตาร์ทไว้นะครับผมได้สตาร์ทแล้วก็คือมันจะมีหินรองนะครับทุกคนคือเวลาหินรองถ้าเกิดเราดึงหินรองแบบคนแบบไม่อยู่ในรถหรือว่าอะไรมันจะแบบถ้าเกิดยิ่งปลดเบรกมือนะผมมันจะแบบไหลเลยนะครับผมอันนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดนะผมเพราะว่ามันไหลนะผมเพราะว่าคนที่จะขับรถนะครับผมน่าจะปลดเบรกมือด้วยนะครับผมอันนี้คือคลิปนี้นะผมผมอยากจะให้แบบเพื่อนๆแบบเตือนสติเพื่อนๆที่แบบขับรถหรือว่าใครที่แบบขับรถแล้วก็บางทีแบบอยู่บนเขาบนเนินนะครับผมซึ่งเวลาแบบเราดึงก้อนหินอะไรลงมานะครับผมถ้าเกิดไม่มีคนควบคุมในรถนะครับผมคือมันอันตรายครับผมยิ่งถ้าเกิดเบรกมือมันไม่ดีหรือว่าเสียหายนะครับผมอันนี้มันก็เป็นเหมือนเนินเขาลงมานะนี่ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูเลยครับผมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมคือพอดีว่าเขาได้น้องผมนี่แหละคือแบบได้เอาแบบก้อนหินนี่นะครับผมเอาออกแล้วก็สตาร์ทรถไว้แล้วก็น่าจะแบบปลดเบรกมือไว้นะครับผมรถมันเลยไหลนะคือผมก็เห็นเหตุการณ์นะครับผมแต่ว่าผมก็แบบพยายามดึงแล้วแบบมันไม่ได้ซึ่งมันไม่ควรทำด้วยนะครับผมแล้วก็อันนี้ดีที่แบบมันแบบไม่ได้เกิดอันตรายอะไรนะผมเพราะว่ากลางถนนแบบคนแบบไม่ขับรถผ่านไปมานะครับผมนี่คือแบบมันจะเป็นเนินลงมาอย่างนี้เลยทุกคนเนินค่อยๆลงมานะผมแล้วก็ถูด้านข้างนี้นะครับผมคลิปนี้คือผมก็อยากถ่ายให้แบบเตือนสติหลายๆคนนะผมที่ขับรถอะไรหรือว่ายิ่งบนเขาบนดอยนะคือเบรกมือแล้วก็คือบางคนเขาจะใช้ก้อนหินนะผมเพราะว่าเบรกมือเอาไม่อยู่นะครับทุกคนโอเคแล้วก็รถมันก็ไหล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  จนไปถึงตรงนั้นนะทุกคนคุณนั่นแหละคุณเห็นเหตุการณ์ไหมครับ
เห็นครับผมชัดแจ๋วเลยครับ
นี่นะทุกคนคือแบบมันดีที่แบบไม่มีใครผ่านไปมานะครับผมคือเราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับผม โอเคนี่อันนี้คือเพื่อนบ้านนะครับผมทุกคนคือแบบเขาก็เข้าใจเรานะครับผมคือบางบางคนก็แบบอาจจะแบบลืมคิดไปบ้างก็ได้คือแบบบางคนมันอาจจะเผลอครับผมนี่โอเคทุกคนตอนนี้รถที่จะมาช่วยเรารากขึ้นนะครับผมรถของอบตหมู่บ้านเรานะคือแบบดีมากคือแบบจะช่วยงานประชาชนได้ดีมากเลยนะครับผมนี่แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่ขับขี่รถก็ระมัดระวังครับผมที่มาเล่นนะที่เอามั้งก็ เนื้อที่อ่ะ เนื้อตะตุย
อ่า
เนื้อตะตุย โอเคทุกคนนี่รถอบตมาช่วยเรานะครับทุกคนอบตหมู่บ้านของเราครับผมมาเดี๋ยวเราจะดึงขึ้นนะครับผม นี่ทุกคนอันนี้นะครับผมเป็นด้านหลังนะก็จะโดนรอยขีดข่วนประมาณนี้ครับผมแต่เต้เปล่า
เดี๋ยวพาแวะป้าเดี๋ยวเตอร์ว่าเตอร์ดอเอ่อบัดบิดามีเตอร์ดอทุกอย่างเลย
เออแต่อย่าตุ้ยมาตั้งเนี่ยละละท่านโตบัววันโตกับบัวเจนเนาะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราแบบมาดูรอบๆนะโหฝั่งนี้คือแบบติดแล้วครับทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราแบบรอรถรากนะครับผม
ไม่ว่าอันนี้พอได้บ้านเรามีป่ะ มานี่พี่ละแต่จอดเล่นนี่พี่ละ อันนี้ยกมือแล้วก็ โอ้บ่ได้เลยให้อย่างยกอย่างนี้เกี่ยวคนละเส้น
โอเคทุกคนคือเดี๋ยวเราแบบจะช่วยกันยกขึ้นจากตรงนี้นะมันต้องช่วยกันหลายๆคนนะครับผม โอเคนะครับทุกคนผมก็อยากฝากทุกคนไว้เป็นแบบอุทาหรณ์หรือว่าแบบเตือนสตินะครับผมก็นั่นแหละคือแบบยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะผมมันเป็นช่วงที่น่าอันตรายนะครับผมถนนมันลื่นอะไรต่างๆคือแบบช่วงนี้คือแบบผมแบบแทบไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะครับผมคือคือหน้าฝนผมก็ไม่ค่อยอยากออกจากบ้านอยู่แล้วครับผมถ้าเกิดแบบไม่มีธุระจริงๆแล้วก็อะไรต่างๆด้วยนะครับทุกคนคือก็เป็นน้องสาวของผมนี่แหละครับที่แบบกำลังแบบจะขับรถออกไปจากบ้านนะแต่แบบเขาแบบอาจจะแบบลืมปลดเบรกมือนะแล้วก็เขาแบบลงจากรถมาเอาก้อนหินลูกนี้นะทุกคนคือแบบดึงออกแล้วก็คือแบบด้านไม่มีใครอยู่ในรถนะครับทุกคนมันเลยแบบเกิดเหตุการณ์นี้นะคือไม่อยากแบบไปว่าไปอะไรน้องสาวนะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยากให้เกิดอยู่แล้วนะผมเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะคิดอะไรเยอะแยะมากมายนะผมนั่นแหละเราเลยเออไม่เป็นไรอันนี้ก็แบบเป็นเตือนสติจำไว้อะไรอย่างนี้นะผมเหตุการณ์นี้คือแบบเราไม่อยากให้มันเกิดอยู่แล้วครับผมเดี๋ยวเราแบบจะมาดูว่าแบบตอนนี้คือแบบเขาจะช่วยกันรากออกนะผมอันนี้ต้องขอบคุณอบตของหมู่บ้านเรามากนะครับผมคือเอารถอบตมาช่วยเรานะครับทุกคนนี่คือแบบคนก็แบบจะมามุงดูเยอะแยะพอสมควรนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราเอารถที่ใช้ร่างนะครับผม โอเคทุกคนคือแบบคนที่บ้านคือแบบเขาแบบมาช่วยกันแบบดีมากเลยนะผมเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะผมในหมู่บ้านเรานะแล้วก็ข้างบ้านเขาก็แบบช่วยเราด้วยนะผมอันนี้คือแบบเราแบบเดี๋ยวจะต้องแบบมาช่วยเขาซ่อมอันนี้นะครับผมช่วยมาซ่อมอะไรครับผมว่าโอเคทุกคนคือตอนนี้ผมต้องเข้าไปช่วยอยู่แบบบังคับพวงมาลัยด้านในรถนะครับผม
ก็เปลี่ยนบัวเลยที่อ่ะ เธอเธอเธอ แม่ตัวถึงกันนี่ ถือถือ ถือว่าถือว่าตัวอะไรเด้อ น้องน้องน้อง โอ้มาดิโอ แค่หลัง
อ่ะ โอเคนะครับทุกคนก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคคือเราอยากแบบทำเพื่อแบบเตือนสติทุกคนนะผมแบบใครที่แบบจอดรถไว้แบบบนเขาหรือว่าแบบเอาก้อนหินนะครับผมคือคลิปนี้เพื่อนเพื่อน
ตั้งเครื่องเสร็จแล้วสกังก็ปล่อยเบรกมือ
ปล่อยปล่อยเบรกมือด้วยแล้วก็ดึงก้อนหินออก
แล้วก็ โอ้ใช่
ไม่มีใครอยู่ในรถด้วยใช่มีสติ
ให้ให้มีสติด้วย
ใช่
ทุกๆคน
ใช่ครับผมแต่ก็ดีที่ไม่คนไม่เป็นอะไร
ดีคนที่ไม่เป็นอะไร
ใช่ เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแล้วแต่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็จะได้เตือนสติเพื่อนๆพี่ๆ
เออเพราะพี่น้องหลานอะไร
ใช่ ใช่ใช่
เพื่อนฝูง ก็มีสติตั้งสติจะก่อนจะออกรถสตาร์ทรถเสร็จอย่าปล่อยมือเบรกหนุนลูกหินก็ระวังก่อนที่จะออกนี้อย่าตอกลูกหินออกไปเลย
ระวัง ใช่
ก็ขอผู้ที่ดูคลิปทุกๆคน
ก็เตือนสติเนาะ
มีสติด้วยขอบคุณครับ
ใช่ ครับทุกคนอ่านั่นแหละนะครับทุกคนโอเคก็คืออันนี้คือก็ที่จริงมันเหมือนแบบชาวบ้านช่วยกันแล้วนะเพราะว่าที่จริงมันเกินเวลาแล้วครับผมอันนี้มันจะมืดพอดีแล้ว
เจ้าหน้าที่เจอแล้วตามเลย
ใช่เจ้าหน้าที่เขาก็มาช่วยเราเราแบบก็ต้องขอบคุณมากๆนะผมใช่ครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะแบบมาช่วยแบบเพื่อนบ้านเขาซ่อมนะครับผมเพราะนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่อบต จะได้ช่วยฮะ
ใช่ครับทุกคน
แล้วก็จะได้รับรองช่วยทำเหมือนเดิมให้เขาเหมือนเดิมเพราะว่าเราเป็นผู้
ใช่ใช่ครับผม ใช่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นไง
ทำให้เสียหาย เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจ
ตั้งใจใช่ผม
ไม่มีอะไรก็แค่นี้แหละครับ
อันนี้ใช่ผมอันนี้ก็ไม่อยากให้น้องขวัญเสียอะไรด้วยนะผมเราก็แบบ
เสียขวัญลูกไม่ใช่ขวัญเสีย
เสียขวัญเออเสียขวัญอะไรด้วยนะน้องสาวผมนี่แหละโอเคก็นั่นแหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอเตือนสติเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้นะผมคือเนี่ยเราก็ต้องขอบคุณพี่โตนะครับผมครับผม
อ๋อ ครับผมไม่เป็นไรครับ
เอารถมาช่วยแล้วล่ะ
ถือว่าช่วยๆกันนะครับ
ใช่แล้วครับผมโอเคก็แค่นี้แหละครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่แบบดูแล้วก็แบบเตือนสติคนหนึ่งแบบว่าเออมันเคยมีแบบการอย่างเงี้ยนะผมอันตรายอย่างเงี้ยโอเคนั่นแหละครับผม เจอกันครับผม